ขวัญอุษามณี ครั้งนี้บ้านไม่เบี้ยว อวดชุดสวยขวัญอุษามณีสุดมั่นใจ ครั้งนี้ไม่มีบ้านเบี้ยว เรื่องความปังไม่เคยพักจริงๆ สำหรับนางเอกสาวขวัญอุษามณี ที่ขยันเสิร์ฟแฟชั่นจัดจ้าน ลงอินสตาแกรมอยู่บ่อยๆ โดยเฉพาะสไตล์สาวฝอที่เจ้าตัวชื่นชอบ รูปแต่ละรูปเห็นทีจะต้องตายกันทั้งโซเชียล โดยล่าสุด สี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขวัญอุษามณีเผยลุคเมคอัพเฉี่ยวสายฝอ ถ่ายแฟชั่นเปรี้ยวจี๊ดในชุดเดรสสีน้ำเงิน เด็ดอยู่ที่ detail ของชุด เผยผิวสวยออร่า โดยเจ้าตัวถ่ายคลิปเซลฟี่ตัวเองก่อนจะหันมุมกล้องลง โชว์ความสวยของชุดค่ะ ทำเอาแฟนคลับแทบตาค้างกับความขวาว ถึงจะทำแว็บเดียวแต่ก็แซ่บเวอร์ ขวัญอุษามณีก็ออกมาเปิดใจถึงทุกดราม่าที่เกิดขึ้นแล้วว่า เข้าใจว่าความชอบของแต่ละคนมีหลายแบบ แต่เราในฐานะนักแสดงก็ทำหน้าที่ของตัวเองให้เต็มที่ สิ่งที่เรายึดมั่นมากกว่าการท่องบท คือการที่เราต้องเคารพตัวละครจริงๆ เขามีชีวิตอยู่ในชีวิตจริง มีหลายคนศรัทธา เราเองก็ศรัทธาเรื่องความรัก อีกหนึ่งขั้นที่เราต้องพัฒนาต่อไปก็คือหลายคนติดภาพลูกครึ่งหน้าฝรั่ง จนหลายคนบอกว่าเป็นแนกหน้าเวอร์ชั่นบาร์บี้ ซึ่งหลายคนสาวๆ ก็บอกว่าสาวขวัญร่างกายของเรามันไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ แต่สิ่งเดียวที่เราเปลี่ยนแปลงได้คือ inner และการแสดงของเรา ยืนยันว่าเราจะทำให้บทแม่นาคในเวอร์ชันของตัวเองนั้นออกมาดีที่สุด เราเคารพในบทไม่ได้เอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใคร อยากให้ผลงานเก่าๆอยู่ในความทรงจำของทุกคนเหมือนเดิม เพียงแต่ขอให้เอาเวอร์ชั่นของเราเพิ่มเข้าไปอยู่ในความทรงจำด้วย สาวขวัญยังเปิดใจถึงเรื่องหมดสัญญากับต้นสังกัดเก่าว่า ตอนนี้กลับไปเป็นนักแสดงอิสระอีกครั้ง แต่ชีวิตก็ไม่ได้เปลี่ยนไป เมื่อสัญญากับต้นสังกัดเดิมนั้นเคลียร์กันลงตัว ได้ครบจำนวนมาปกติ ได้มีการจ่ายเงินที่ค้างกันหมดแล้ว มีไปคุยกันหลายรอบ ซึ่งทางผู้ใหญ่ก็เข้าใจ คือเราทำงานคนเดียว เรามีอาชีพนักแสดง พอเซ็นสัญญาแล้วช่องไม่ป้อน งานเราก็ขาดรายได้หลัก ถามว่าถ้าไม่ออกมาเป็นข่าว กลัวว่าจะไม่ได้เงินหรือล่าช้ากว่านี้ไหม ส่วนตัวมองว่าอดีตไม่เป็นไร ปัจจุบันสำคัญที่สุด ยืนยันว่าไม่ได้มีปัญหากับผู้ใหญ่จบลงได้ด้วยดี ส่วนตัวแล้วไม่ได้เข็ดเรื่องการเซ็นสัญญา หรือมีสังกัด แต่เชื่อว่าในสถานการณ์แบบนี้ทุกคนต้องใช้ชีวิตให้เสี่ยงน้อยที่สุด ตอนนี้คุณแม่มาช่วยดูแลเหมือนเดิมแล้ว เรื่องงานก็มีผู้ใหญ่หยิบยื่นมาให้ มีติดต่อข่าวดีมาเรื่อยๆ ส่วนข่าวที่ว่าจะกลับไปช่องเจ็ด คือมองว่าไม่อยากให้ใช้คำว่ากลับไป เพราะเราโตมาจากทั้งช่องสามและช่องเจ็ด คือเขาก็สร้างเรามา เราสามารถกลับไปร่วมงานได้อีกครั้ง ส่วนงานกับพี่ชอตสายทิพย์ อันนี้ต้องให้ผู้ใหญ่เป็นฝ่ายพูดก่อน งานนี้นางเอกสาวยังเผยประเด็นที่โดนเมาว่า แต่งรูปจนบ้านเบี้ยว เราไม่มั่นใจ แต่เราก็ลงรูปไปแบบนั้น เราว่าสวย เราโอเค ไม่เห็นเป็นไรเลย บ้านเบี้ยว แต่หน้าเราไม่เบี้ยว เราลงให้หน้าเราสวยไม่ใช่บ้านสวย ตลกดีที่คนเข้ามาคอมเมนต์ มันไม่ได้เป็นปัญหาโลกแตกเรื่อง skill การแต่งรูป เราพลาดกันได้ ชิวๆมันตลกน่ารัก ไม่ต้องไปซีเรียส เอาตัวจริงสวยจบ